คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะฮะในวิดีโอนี้นะครับแน่นอนครับว่าเรานั้นจะมาทำการรวมทั้งหมด4ธาตุเข้าด้วยกันนะครับผมจะมีธาตุลม น้ำสายฟ้าแล้วก็ไฟนะครับเอาเฮ้ยทำไมมันไม่โหลดวะโอเคเอาใหม่นะครับ ลมน้ำ สายฟ้าแล้วก็ไฟนะครับเราจะรวมเข้าด้วยกันนะครับผมเรานั้นจะได้ตัวอะไรนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้เทพมากๆนะครับจะเรียกว่าเทพก็ไม่ได้ก็สำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามารวมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะฮะโอเคสำหรับใครที่ไม่ได้กดไลค์นะผมรบกวนนะครับเอื้อมไปกดกันนิดหนึ่งนะฮะเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมบอกแล้วผมลงทุนซื้อตัวมาแล้วก็มา EVO นะครับเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับเราจะสามารถกด EVO ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับแต่ผมจะกด EVO ตัวสายฟ้าดีกว่านี่ถ้าเกิดเราตัวไหน EVO นะครับสมมุติว่าถ้าเรามีเลเวลอยู่ตัวเลเวล20เรา EVO ตัวนี้นะครับมันก็จะขึ้นเป็นเลเวล20ให้สำหรับ6ดาวแต่ถ้าเกิดเรามีเวลตัวนี้ก็อัพตัวนี้นะครับมีเวลตัวไหนให้อัพตัวนั้นนะครับ EVO ตัวนั้นสิมาเรา EVO ตัวสายฟ้าดีกว่าไป โอเคฮะทุกคนครับนี่ฮะ Ultimate นะฮะ Ultimate นะครับมีหน้ากาก4ตัวอยู่ข้างหลังโอเคถือว่าค่อนข้างเท่เลยทีเดียวมาดูครับตัว6ดาวเป็นตัว trade นะฮะ โอ้นี่คือได้ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมาดูที่ stat ครับผม stat อยู่ที่ 6.75 วินะครับโจมตี1ทีนะฮะระยะ15 damage 900นะครับเลเวล1นะฮะเรายังไม่ได้อัพเลเวลเพิ่มกันเลยนะฮะเราใส่ไปเลยครับ โบ๊ะโอ้โห โอเคเนี่ยทุกคนมันจะมีผีทั้งหมด4ตัวอันนี้ใครที่รู้นะครับฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับมันคืออะไรนะไอ้นี่4ตัวนะครับเดินตามนะครับนี่เดินตามเราบอกเลยแม่งโคตรเท่นี่ นะฮะไปเดินตามหน่อยดิเดินเดิน เดินโอเค4ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามันจุงไปเล่น infinite นะฮะเฮ้ยมันทำไมมันจมดินอ่ะมันเหมือนมันบังเราด้วยนะอันเนี้ยโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวเออร์วินไปด้วยนะครับเอาเออร์วินไปด้วยเพราะว่าเออร์วินของเราเนี่ยมันต้องเอามา buff นะครับเราจะได้ดูว่า damage จะเท่าไหร่นะครับใส่มาเลย ไปลง infinite ดีกว่าทุกคนใช้เงิน500นะในการวางนะฮะตัวนี้ก็จะมีแค่ตัวหลังนะที่เดินตามนะฮะมันจะเป็นหน้ากากของแต่ละตัวมาเลยนะหน้ากากของท้องมันเลยนะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยตอนแรกคือมันเป็นสีสีใช่ไหมตอนนี้ไม่เป็นสีแล้วไม่เป็นธาตุแล้วไปรีวิวที่ไหนดีรีวิวที่ไหนดีนี่ดีกว่าด่านนี้ดีกว่าเราไม่ได้รีวิวนานแล้วด่านนี้ดีกว่าเฮ้ยเข้ามาดิผี เอาผีหายไปเลยทุกคนผีมันไปไหนก็ไม่รู้ โอเคมา ยืนด้วยกันเนี่ยยืนด้วยกันเนี่ยแหละไม่ต้องมาอยู่ใกล้นะไม่งั้นผมจมดินผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัวมันจมดิน โอเคเดี๋ยวเราตัดไปดีกว่าครับ โอเคผมทุกคนครับตอนนี้ผมฟาร์มเงินนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าเดี๋ยวผมขอเอาเจนอสนะครับขออนุญาตนะเอาเจนอสมาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจนอสมันจะยิงนะครับแย่งตัวคาคุสึผมหมดอ๋อติดผีโอ้โห ไม่ดีเลยฮะคำนี้ไม่ค่อยดีเลยนะใจคอไม่ดีเลยครับ พูดคำพูดนี้เพราะว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าขอปิดเทจก่อนเปิดเสียง มา นี่ฮะคาคุสึโอ้โหนี่เป็นไงพลังลมพลังน้ำพลังไฟนะฮะแล้วก็พลังอีกพลังสายฟ้า นี่รวมกันนะครับเหมือนจะยืดอกนะฮะแล้วปล่อยพลัง เอาตีดิ ก็ stat อยู่ที่900นะครับ damage 6.75 วิโอ้โหทำไมต้องทำเป็น 6.75 วิด้วยแต่ตีค่อนข้างใกล้นะครับเราต้องอัปเกรดนะครับผมทุกคนครับเดี๋ยวเราอัพขึ้นไปเลยนะครับใช้เงิน650นะครับก็ damage เพิ่ม900ไป นี่เลเวล1นะครับทุกคน ระยะไม่เพิ่มเลยเหรอฮัลโหล อันนี้คือไม่น่าเผาเนาะหรือเผาวะไม่มั่นใจครับเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะ นี่ไปไม่น่าเผานะทุกคนคิดว่า เกียร์เราอัพไปเลยนะครับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับอัพทั้งหมดประมาณ6ขั้นนะครับทุกคน 6-7 ขั้นนะฮะอัพใช้เงิน 1,100 แล้วก็เพิ่ม damage 1,500 damage ไม่เพิ่มเขาเรียกว่าระยะไม่เพิ่ม damage เพิ่มอย่างเดียวถามว่าดีไหม มันติดผีจริงๆนะทุกคนเนี่ยโอ้ยผีออกไปได้ไหมไม่เอาโอเคเรามาอัพเลยแล้วกันก็ถ้าอัพอันนี้ไปนะครับ 2,000 เนี่ยจะเพิ่ม damage 3,000 นะครับแล้วก็ระยะเพิ่ม 12 นะครับระยะเวลาการโจมตีก็เพิ่มด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนท่าด้วยนะครับชื่อว่า Elemental Shot นะฮะดูดิ อ่ะ Elemental Shot มึงเท่ขนาดไหนวะ อ๋อมันจะยิงแสงแบบเอาตัวผีออกมาเลย หลบไปได้ไหมเป็นผีนะครับยิงมานะ เนี่ยจี๊ด โอเคคือมันเหมือนไม่ใช่เรื่องนารูโตะเลยอ่ะมันเหมือนจะเป็นเรื่องอย่างอื่นมากกว่านะฮะ เอายิงไปเอา โอเคอันนี้คือท่าของคาคุสึนะครับ รู้สึกเหมือนจะอัพประมาณ6ขั้นนะน้อยอยู่นะแต่ damage นี่ พอใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นผมนะหลังจากที่ผมอัพเต็มแล้วกันนะทุกคนโอเคนะ โอเคครับเดี๋ยวขออัพนี้ขึ้นก่อนโป๊ะ มาอัพเลย นะครับใช้เงิน 2,800 นะครับ damage เพิ่ม 3,000 นะครับตอนนี้ damage อยู่ที่ 9,320 นะครับสำหรับก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวมันพอๆกับเกลือนะผมรู้สึกเปลี่ยนใจแล้วว่าตัวเกลือแม่งน่าจะดีกว่านะครับใครที่ไม่รู้ตัวเกลือคือตัวอะไรนะครับก็คือไลเกนนะครับผมร่างปกตินะครับรู้สึกว่าถ้าอัพเลเวล150มันจะดีกว่านี้อีกนะไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวลองอัพให้เต็มก่อนใครจะไปรู้นะครับระยะเวลาการโจมตีอาจจะลดลงก็ได้นะครับตอนนี้มันอาจจะช้านะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะอัพไปเลย 3,500 นะครับระยะเพิ่มศูนย์ก็เพิ่ม damage เอาแล้วกันนะฮะไม่เพิ่มระยะนะเอา damage ไปกูอัพเลยแล้วกันทั้งนั้นโอเคสรุปคือ เพิ่ม damage อย่างเดียวครับถามว่าดีไหมนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าถ้าผมอัพขึ้นไปอีกขั้นเนี่ยขั้นสุดท้ายเนี่ย damage 20,000นะครับก็ 7.5 วิโจมตี1ทีถามว่าดีไหมไม่ดีนะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้ไม่ดีไม่คุ้มค่าต่อการวางเลยเดี๋ยวผมจะขอวางดูก่อนนะครับก็อันนี้นะครับผมมีเงินอยู่ประมาณ 34,000เราอัพ โอเค ใช้ประมาณ 15,000นะครับต่อ1ตัวมันผมรู้สึกว่ามันประหลาดอะทุกคนคือทั้งระยะนะครับแต่ damage ดีครับระยะเวลาการโจมตีมึงจะให้มาทำมะเขืออะไร 7.75 วิมันไม่เทพนะจริงๆทุกคนมันไม่ได้เทพเลยนะสำหรับตัวนี้นะฮะใช้เงิน 15,000นะครับในการวาง1ตัวนะครับแล้วก็เหมือนจะใครที่อยู่กลุ่มนะครับผม All Star นี่แล้วอยากจะสะสมนะสะสมได้ครับสะสมได้แต่ว่าเอามาใช้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการนะครับคำนวณดูนะครับถ้าเป็นเลเวล120นะครับผมไม่รู้สเกลของตัวปกตินะครับว่ามันจะเท่าไหร่นะหมายถึง เวลาเลเวล150เนี่ยผมไม่รู้นะว่า damage อ่ะมันจะเท่าไหร่นะครับมันต้องคำนวณหรือมัน scaling ขึ้นเท่าไหร่แต่ผมคำนวณของ120ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขอคำนวณนะครับผมมัน damage จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม 20,320 นะครับผม 20,300 20,320นะครับเลเวลอยู่ที่120เนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 38,000นะครับ damage จะอยู่ประมาณ 38,000 ตีกลมๆก็คือ 39,000นะครับแต่ถ้า150เนี่ยผมไม่รู้นะครับผมรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เวลาเราเอามารวมมานะ ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้ประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการ buff ดูนะครับว่า damage มันจะให้เท่าไหร่นะ โอเคเดี๋ยวผมจะขอนี่เลยวางตรงนี้เลย 7.5 วิผมรู้สึกว่ามันตีนานไปอ่ะผีอีกแล้วและอย่างครับทุกคนผีมันรบกวนเรามากครับ ดูดิเราไม่สามารถเดินได้อ่ะแบบน่ารำคาญมาก เกมเราเป็นว่าเราจะหัวร้อนไม่ได้ครับใจเย็นนะใจเย็น เราอัพก่อนครับโป๊ะโป๊ะโป๊ะโอเคเดี๋ยวเราจะ buff ให้ดูนะครับว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ มา buff buff โอ้ยผีโอเค buff damage อยู่ที่ 60,960 นะครับ 60,920 เอ้ย 60,960 ดิ60,900 นี่ ดูสินี่ 60,960 นะฮะ เราจะมาบวกดูนี่เราจะมาสเกลที่ว่า damage จะอยู่เท่าไหร่นะครับ บวกไปปั๊บปั๊บ damage จะอยู่ที่ 100,000 นะครับ 116,000 damage นะครับต่อ 7.75 วิ 7.75 วิอ๋อ8 วินะฮะต่อ 8 วิแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้แหละสำหรับตัวนี้ทุกคน ระยะก็ต่ำกระจอกมากนะฮะขายทิ้งแม่งขายเลย ขาย เนี่ยไม่ต้องใช้ครับทุกคนตัวนี้แนะนำนะครับว่าถ้าเราจะมารวมนะครับ ไม่ต้องรวมนะฮะแต่ถ้ารวมแล้วคือถ้ามีคนอยากได้คือขายไปเลยครับทุกคนไม่ต้องไปนี่นะครับแต่ถ้าสายสะสม6ดาวเนี่ยผมแนะนำก็เก็บไว้ครับเก็บไว้นะเก็บไว้ผมว่ามันก็ มีไว้ก็ดีครับเพราะว่ามันเอา4ตัวรวมกันนะฮะทุกคนโอเค ในวิดีโอนี้น่าจะบ่นเพียงเท่านี้แหละผมรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าเอางี้ สำหรับใครที่คิดเห็นอย่างไรกับการดูวิดีโอนี้ของผมนะครับเกี่ยวกับไอ้ตัวเนี้ยนะฮะ ดูที่ว่าอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนนี้อยากรู้ว่า <laughs> มันดีไหม มัน คือ อย่างแรกเลยคือมันสะสมได้ครับมันสะสมแล้วผมรู้สึกว่า สะสมแล้วก็คือดีอะเก็บสะสมแต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ไม่มีนะฮะคือถ้าย้อนไปเมื่อแคปซูลที่แล้วตู้แคปซูลที่แล้วผมรู้สึกว่าตัวนั้นอะไอตัวพวกนั้นอะมันมีประโยชน์นะครับอย่างนารูโตะอย่างเงี้ยนารูโตะสามหางเงี้ยมีประโยชน์นะครับหรือว่าไลเกนร่างปกติมีประโยชน์อันนี้มีประโยชน์จริงๆครับแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าสุ่มมาแล้วนะครับมันมี2ตัวนะครับที่เป็นใน Legendary ครับมันจะเป็นสีเขียวกับสีฟ้าผมรู้สึกว่าถ้าเอามารวมกันทั้งหมด4ตัวแล้วผมรู้สึกไม่ค่อยคุ้มค่าต่อการใช้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเอามาสะสมผมรู้สึกว่ามันก็โอเคอยู่นะครับเพราะมันเป็นตัวละครตู้ใหม่นะครับก็ยังไงก็ตามครับใครที่คิดเห็นยังไงก็อยากให้คอมเมนต์ดูนะครับอยากรู้ว่าคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้ที่ผมรีวิวไปนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับก็นั่นแหละครับอย่าลืมคอมเมนต์ครับอยากรู้ว่าตัวละครนี้ในความคิดเห็นของทุกท่านนั้นเป็นยังไงในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับฝากรบกวนกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแต่ดูทรงน่าจะเป็นรีวิวตัวละครอีกหนึ่งคลิปนะครับแล้วก็จะเป็นการสอนลงอีเวนต์ใหม่นะครับแบบ full นะครับเป็น full guide เลยก็คือจะสอนแบบละเอียดยิบเลยนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ